สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้สิมาเฮ็ดหมูผัดพริกแกงครับ แบบบ้านๆ ก่อนอื่นก็เปิดไฟ เปิดแก๊ส เอาน้ำมันลงไป น้ำมันพืชครับ สูตรแบบบ้านๆครับ บ่ต้องหยังมากมาย ต้องมีลีลาจักหน่อยครับ เอาพริกแกงลงไปครับ กะเอาครับ รอให้น้ำมันเดือดจักหน่อย ทีนี้ก็สิเอาหมูมาใส่เด้อ ไฟค่อยโพดแล้วบัดนี้ เร่งไฟขึ้นจักหน่อย ต่อไปใส่หมูกับใบมะกรูดซอยครับจักหน่อย ใส่น้อยเดียว เพื่อให้มันหอม ผัด บัดนี้เติมน้ำจักหน่อย รวนให้เข้ากันครับกับพริกแกง นี่ปรุงรสครับ ใส่น้ำตาลได้บัดนี้ แล้วแต่มัก ใครมักหวานก็ใส่หลาย แล้วก็น้ำปลาครับ ใส่จักหน่อยใส่หลายเค็มเด้ คนให้เข้ากันบัดนี้ ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ถั่วมีอยู่น้อยหนึ่งครับก็เลยใส่ส่ำนี้ นี่ขาดบ่ได้เลยครับ ผงนัวครับ ใส่จักหน่อยใส่หลายมันสิแซ่บโพด คนคนให้เข้ากันบัดนี้ มาซิมเด้อบัดนี้ จิ้มแล้วแซ่บแล้วก็ อ๋อยังบ่พอหนำใจเทื่อหนึ่ง แล้วล่ะครับบัดนี้ ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟเลยครับ อ้าว ลืม ลืมใบมะกรูด โอ๊ย <laughs> แซ่บแซ่บครับบัดนี้พี่น้อง